สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามา มาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะเพื่อน วันนี้พี่แจ็คจะพามาสรุป ผลฮานอยของวันที่สองนะคะก่อนไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ เพื่อนจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า รับชมเพื่อความบันเทิงรับชมเพื่อความสนุกสนานกันนะคะเพื่อนจ๋า โอเคเราก็จะไปสรุปกันเลยนะคะเพื่อนผลที่ออกของเฉพาะกิจนะคะ เจ็ดสองหก สามแปดนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็มาในตัวเด่นสอง เฉพาะรอบวิ่งรูดนะคะก็สองหกนะคะเพื่อนสองหกก็เข้าเนาะ แล้วก็ สามแปดนะคะเพื่อนสามแปดเขาก็มาด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋า อ่าในเด่นรวมพี่ใจชอบพูดประจำนะว่าเขาชอบมาด้วยกันบางทีก็นะคะสามแปดเนาะ มาในตัวเด่น แล้วก็ อ่า มาด้วยกันด้วยนะคะมาด้วยคู่กันเลยนะคะพิเศษนะคะสี่เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะคะเพื่อนๆจ๋าศูนย์ศูนย์พี่ใจก็ มาแต่ตัวเด่นวิ่งรูดเนาะพี่ใจเจาะไม่ไม่ได้ยกมาจริงๆเขาก็มีศูนย์ศูนย์ค่ะแต่ว่าพี่ใจไม่ได้ยกมาในล็อกนะ นะคะเพื่อนๆจ๋า อ่ะนี่ไงเนี่ยเนี่ยจะให้ดูในล็อก ในล็อกพี่ใจช้าศูนย์ก็มีศูนย์ศูนย์แต่ไม่ได้หยิบมานะคะเอาไม่ได้เอามาหมดเพราะว่า บางทีเพื่อนๆบอกว่ามันเยอะไปก็เลยคัดมาเจาะไม่ไปนะคะเพื่อนจ๋า สี่เก้าศูนย์นะคะเพื่อนจ๋าก็มาในตัว เด่นเก้าเนาะวิ่งรูดนะคะเด่นเฉพาะรอบนะคะ แล้วก็มาที่ศูนย์อันนี้เนาะก็มาเฉพาะเก้านะคะวิ่งรูดนะคะเพื่อนจ๋า ก็หลุดไปเนาะ แล้วก็รอบปกติค่ะเพื่อนจ๋ารอบปกติห้าแปดเจ็ดสี่ห้านะคะพี่ใจไม่มีเลยนะคะหลุดไปนะคะอันนี้ก็หลุดนะคะ ส่วน VIP หกสองสองนะคะแล้วก็สี่แปด สองสองพี่ใจก็มา อ่า มาแค่เด่นนะคะหลักร้อยเนาะหกนะเด่นเฉพาะรอบเนาะแล้วก็ สองสองพี่ใจก็เจาะไม่ถึงก็มาแต่ในเด่นสองวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็ โอเควันนี้ก็หลุดไปเยอะนะคะก็ขอโทษขออภัยเนาะมีเข้ามีหลุดเนาะเพื่อนจ๋า สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามนะคะ แล้วก็ไปวันที่สามกันเลยวันที่สามพี่ใจก็ให้เด่นที่สอง สาม สี่นะคะสามกับแปดตัวเดียวกัน วิ่งรูดได้ทุกน้อยนะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็พี่ใจก็เจาะให้วันนี้พี่ใจก็จะหยิบยกมา หมดนะคะหมดทุกตัวแล้วก็จะเจาะตัวที่ ชอบนะคะเพื่อนๆจ๋าตัวไหนที่ เพื่อนๆไม่ชอบก็สามารถจะหยิบจับเอาได้นะคะมันสามารถไปได้ทุกน้อยนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็พี่ใจก็คำนวณเด่นเฉพาะรอบนะคะเฉพาะกิจก็สี่กับแปดพิเศษหนึ่งกับสี่ปกติสองกับสี่นะคะ VIP แปดกับเก้าเนาะเพื่อนๆจ๋า ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชอบที่ตัวเองเลือกที่ตัวเองชอบนะคะเพื่อนจ๋าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะเพื่อนจ๋าไม่ว่ากันเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงรับชมเพื่อความสนุกสนานนะคะเพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝาก ไว้กับพี่น้องนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พี่ใจจะสรรหาตัวเลขสวยๆนะคะวันไหนเข้าก็เข้าทุกรอบนะคะวันไหนหลุดก็ เป็นเรื่องปกติปะปนกันไปเนาะเพื่อนจ๋าก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะรักษาสุขภาพด้วยอากาศหนาวมาแล้วนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกตลอดไปทุกวันทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ